เสาศิลาของพระเจ้าอโศกมหาราชอายุ 2,300 ปี ที่มีความงดงามสมบูรณ์ที่สุดอีกต้นหนึ่งในแดนพุทธภูมิ ณ มหาสถูปเลาลิยะนันทันกา สถานที่แห่งนี้ในอดีตคืออนุปิยะอัมพวันเป็นที่ประทับขององค์พระมหาบุรุษหลังจากออกมหาภิเนษกรมที่ริมฝั่งแม่น้ำอโนมา พระองค์ทรงประทับอยู่ที่นี่เป็นเวลา 7 วันเต็ม อีกทั้งเจ้าศากยะ 6 พระองค์ที่เป็นบุคคลสำคัญและต่อมาจะกลายเป็นพระอสีติหลายรูป คือพระอนุรุทธะ พระภัททิยะ พระอานนท์ พระกิมพิละ พระภคุ และพระเทวทัต ได้ขอออกบวชที่นี่ พร้อมกันนั้นยังมีนายอุบาลีภูสามาลา ได้ขอบวชอีกหนึ่งคนด้วย จึงเป็นอันว่าสถานที่แห่งนี้มีความสำคัญมาตั้งแต่ในสมัยพุทธกาล และเสาศิลาต้นนี้ก็เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่พระเจ้าอโศกมหาราชได้สร้างเอาไว้เพื่อประกาศพระราชกฤษฎีกาของพระองค์ คือพระราโชบายในการปกครองแผ่นดินโดยธรรมด้วยธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทำให้เสาศิลาต้นนี้มีจารึกอักษรพราหมีในภาษาปรากฤตทั้งหมด 48 แถว